พระเอกทำพิซซ่าค่ะทุกคน พิซซ่าใส่แฮมแล้วก็ ใส่อะไรนะ พริกหยวกแดงนะคะ แล้วก็ชีส ทำเองค่ะ ทุกคนมาชิมด้วยกันเลยค่ะ พระเอกเฮ็ดพิซซ่าให้กินค่ะทุกคน พิซซ่าก็มีสองแบบค่ะทุกคน นี่ก็ มีอัน แฮม ซอสมะเขือเทศชีสอยู่ข้างในนะคะ แต่ว่าเราจะเป็นในรอหอเฮ็ดบ่งาม <laughs> เฮ็ดครั้งแรกบ่งามพ่อใหญ่เอ้ยบ่งามก็แซ่บคือกันล่ะ อันนี้ที่น่ากินแดงใจวายอยู่เนาะ น่ากินอันนี้ค่ะทุกคน เราจะใส่เตาอบ
I will put in it.
เอาใส่เตาอบ อุ้ยฮ้อนใหญ่ฮ้อน ใส่เตาอบไก่มันดูทุกคน
Ska du filma pizzatallrikarna?
อ๋อ นี่พระเอก เฮ็ดดินเนอร์ค่ะ วันนี้อาหารเย็นดินเนอร์พิซซ่า เอ้ยพระเอกเจ้า คือสิโรแมนติกแท้มื้อนี้เอาปิดไฟเบิด มันก็สิเห็นบ่พระเอก นะคะ ตามพิซซ่าเพิ่น แน่ เฮ้ย เออจังซี่แค่แน่ก็สิเห็นเนาะบางหันมันบ่เห็น โอ้ย ทั้งถ่ายวิดีโอทั้งหายายเจียงบ่ตัดคลิปออกเด้อค่ะเอาลงไปเลย <laughs> สไตล์ยายเจียงคือเก่าล่ะดอกไม้ก็แดงแดง เอ้ย ได้เพิ่นอยากโรแมนติก เบิ่งดาว แล้วละมั้งน่ะ สุกแล้วล่ะชีสมัน เดือดแล้วเอาออกมาเบิ่งสเตฟาน พิซซ่าก็ออกหน้าตาเป็นอย่างนี้ค่ะทุกคน เอาใส่เอาพระเอกใส่ออริกาโน่ลงไป ออริกาโน่โรย ออริกาโน่เขาก็เฮ็ดหมุนๆจังซี่ข่อยก็เคาะใส่โลดอะสเตฟานเอ้ยก็บ่หมุนๆคือเจ้าดอก เอาแล้วก็มากินเลยค่ะ ของพระเอกก็ออกมาแล้วค่ะ
สวัสดีครับ Det här är Falang Pizza. Calzone. And I cooked today. And to my love have I done Margareta.
อย่ายิ้มหลายพ่อใหญ่แก้วรอ <laughs> ขอโทษด้วยค่ะเราแก้วรอ
And now must we start to eat.
โอเค
Yeah.
ที่ตูนเนาะเอ้ยพ่อใหญ่เอ้ยเจ้าก็ได้ แก้วรอเนาะ บอก สวัสดีค่ะทุกคน พระเอกเฮ็ดดินเนอร์ให้กินมื้อนี้อาหารเย็น เห็นหน้ายายเจิมบ่ นี่ค่ะ แซ่บอยู่ คือร้านเลย แต่ฟ้านแซ่บ อร่อยมาก
Oj. What do you think about the pizza? It's good.
Good.
I never eat so good calzone. <laughs>
อ๋อ That's good.
Really like.
ลองดูคนนะทุกคนน่ากินเนาะ มานั่งหมองเก่ายายเจิม มันก็สิเห็นหง โอ้ยใส่หลายโพด ก็ดอกไม้สวยงามเหมือนเก่าล่ะก็คนงาม เนาะค่ะทุกคน ยายเจิมกับคนงามเนาะงามฟันเจินนะข้ามฟันเหยินหูจักบ่ค่ะ ฟันเหยินนะคะฟันเจิมก็สวยคือเก่าล่ะ
Jag är mjuk. Jag är mjuk.
อืม
Han är klar.
Yeah.
Smakar gott.
ครับ
Ja, fan.
เฮ้ยแต่ก็
Smakar lite bit.
อ๋อ Can ta a big one.
Jag gör så.
อืม เออลองกินเบิ่งแซ่บ อืม แซ่บอีหลีเตฟานคือร้านอาหารเลย เฮ็ดเป็นเนาะ อืม อืม กินน้ำโคกเพิ่นก่อน น้ำโคกประจำไอ้ เดือนคริสต์มาสเพิ่นนั่นล่ะน้ำไอ้ หยังก็สเตฟานคือนี่หยังสเตฟาน What here the name ชื่ออะไร
Julmust.
Julmust คริสต์มาสไอ้น้ำดื่มคริสต์มาส julmust ยายเจอบ่ค่อยมักปานใดดอกค่ะทุกคน มันคือกะยาแหม คือกะยาอิหยัง อิ่มแล้ว อิ่มแล้วค่ะ Can you say อิ่มแล้วครับ
อิ่ม
แล้ว
แล้ว
ครับ
ครับ อิ่มแล้วครับ
ยกแม่ นี่แม่กับแม่เอาทุกคนแค่นี้แหละค่ะแม่เฮ็ดพิซซ่า สเตฟานเฮ็ดพิซซ่าให้กิน โรแมนติกจังหน่อยมื้อนี้พระเอกโรแมนติกอายุโรแมนติกสเตฟาน
Mm.
เออว่าซั่น เออว่าซั่นทุกคน เออ โอเค
อิ่มแล้วครับ
อิ่มแล้วครับ
อิ่มแล้ว
อิ่ม
อิ่ม
แล้ว
แล้ว
ครับ
อิ่มแล้วครับ
Yes โอเคค่ะ ขอบคุณทุกคนเด้อที่เข้ามารับชมยายเจิมกับสเตฟาน แซ่บพิซซ่ามื้อนี้ นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ นอนหลับฝันดีค่ะ Good night, good night everybody. บ๊ายบาย
อิ่มเร็วครับ
อิ่มแล้วครับ
สวัสดีครับ Jag sa ju det, nu är jag mätt. สวัสดีครับ